ใครดอกมันบดให้อยู่มันคือฝนตกเนาะ บัดมัน อันนั้นใครกลัววางหันอยู่วางเฮ็ดช่วง เฮ็ดเดือนอันเขาสร้างพุทธเฮ็ดฉาเพื่อนน้องดาตัวนี้นี่ป้ามพิลึกเลย
ไปได้อยู่บ่ขับรถได้อยู่บ่
สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะเบิดสมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึง พบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจกันน้อยเพียงเนาะ อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่มเติมก็ อยู่ทางบ้านทางเรือนของน้องๆคือเก่าพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ เข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามาติดตามคอยกดไลค์กดแชร์ทุกๆคลิปพี่น้องเอ้ย เข้ามาให้การสนับสนุนคลิปเนาะเพียงเนาะ ช่อง YouTube ของว่าเวียงพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเนาะ ยังไงก็มาเบิ่งมาชมนำกัน FC เนาะพี่น้อง ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและทั้งต่างประเทศ เบิ่ง
ตาเป็นแดง ตากระตู้แล้วบ่สู้ๆแล้ว เป็นตู้เป็นข้าวเป็นตู้แต่ละ
โอ้สร้างสีจำการอยู่พี่มันเนาะ
ประจำอยู่ที่แล้วบัด
โอ้ยมันแล้วก่อนเด้อจังง่ายเด้อ
สร้างคุณเพิ่นมาบ่ แม่น
คือยังบ่เห็น ให้มันแล้วก่อนจังง่าย
ง่ายแล้ว
ฮะ
คอยบ่ให้ง่ายง่ายดอก
ฮะ
ทำบ่แล้วคอยบ่ให้
ช่วยกันก่อน
คอยทั้งนี้ก็ เป็นคนบ่สบายแหละ
มีแต่คนสบายสิ
มันเป็นคน
<laughs> มีแต่คนสบายเนาะช่างชีบ่ถือได้ช่างชี
แต่แป๊ะเด้อสบายอยู่บ่
ฮะ บ่สำบายนัก
<laughs>
ได้ผู้เดียวแล้วได้
ฮะ นะฮะลายมือสองพาสองพากัน เห็นพอก
ได้แต่คูน้ำแล้วมาค้างไปแล้วแต่ใส่ พอมันแตกให้มันละเอียด มาแต่งละเอียดได้
ใครดอกมันบดให้อยู่มันคือฝนตกเนาะ บัดมัน อันนั้นใครก็วางหันอยู่วางเฮ็ดช่วง เฮ็ดเดือนอันเขาสร้างพุทธเฮ็ดฉาเพื่อนน้องดาตัวนี้นี่ป้ามพิลึกเลย
ไปได้อยู่บ่ขับรถได้อยู่บ่ไปซื้อน้ำแข็งมาแน่
จ้างเพิ่นอยากกินน้ำได้
มันยังแบมือมาจ้ะจะได้เงิน
<laughs> มันเพิ่นก็แตกเลยพี่น้องมันถึกอัน ฝนตกหลายเทื่อเลย
ซื้อเด้อน้ำผู้ใหญ่เด้อซื้อน้ำเด็กน้อยเด้อมันได้หลาย
เด็กน้อยเขาให้บ่เป็นบ่คือว่าหลายๆ
มันได้หลาย ฮะโอ้ยก็บอกแม่ว่าเข้าห้องน้ำก่อนนี่สิ
<laughs> ว่าเขาเฮ็ดแต่ทุ่งไว้บ่แม่นบ่
เฮ็ดใส่ถุงไว้แหละจะเด็กน้อยขาย
เออ
อยากชื่อน้ำผู้น้อยคือเก่าหั้นนะ
<laughs>
ชื่อ10,000ได้กี่ตรงนะน้ำแข็งเบิดมื้อว่า
คุ้มค่าเนาะ
คุ้มค่า
แต่แม่มัน
เบิดมื้อก็ยังกินบ่เบิด แต่ยังเต็มกระติกไป
พูดพูดพูด
ไปเด้อ
ยังตีอยู่
เฮ้ย ทุกคน
เนาะบ่อยากฮอดปานใดเนาะ ลุกไปเดียว
มันสูงได้ทางนี้ทางนี้เบิ่งพื้นมัน ว่าดินบ่ได้นะ ห้องบล็อกอีกก้อนหนึ่งบ่พอดี สมมัน
แย่เอากินเดียว เอาขึ้นเลย
คนหาเจ้าละรับอัน 11 โมงพุ่นแหน่กำหนดเรา คำบ่แม่นนั่นก็รอบบ่ายคือเมื่อวานนี่แหละค่ำหวาน 4 โมงเกือบ 5 โมงหวานนี่
ยังเลยนะ
<laughs>
เพิ่นมาเช็คเด้
มาส่งไม้ที่วัด
ว่าเพิ่นมาเช็คเบิ่งคนเราว่าเห็นหยังแน่
บ่
เราเห็นคนเราเฮ็ดเวียกเราก็ให้มาสวย
<laughs>
เราถ้าคนเราเบิ่งเพื่อนแล้วก่อน
มาเช็คได้บ่มื้อนี้น่ะ
ยัง
ยังอยู่เนาะ
อยากจะเป็นรอบแรกเพิ่นมาเช็คดู
<laughs>
เพิ่นมาเช็คเบิ่งคนเพิ่น ได้ละบ่ล่ะวะ แล้วเราไปซอยเพิ่นเด้อ
โอ้บ่เราเฮ็ดคือกันเราแหละนั้น
โอ้เด็กค่อยจะไปซอยเราเลย
เห็นเรามากับเขาก็บ่ายโมงบ่าย 2 โมงอยู่ลง
จะตายเช็คกันดิ
เฮ็ดท่ารถนี่ไปเวียกก่อน
ต่างคนต่างเฮ็ดกันดิ
บ่าย 2 โมงอยู่ลงเลย
อย่าลืมได้บัดนี้ตอนลืมบ่หยอกแล้วนะวันอย่าลืมได้เฮือนจะยังอยู่เป็นหลังเด้อ
จะทำไว้
เจ้าเว้าหยอกเราอะ
การนี่หยอกโอ้ย
ให้เราชี้ห่าวๆแน่
มาจังเครียดเลยเหรอ ทำที่มือยังมาเมื่อไหร่หยอก
เออไปกรอกน้ำมากินก่อนเด้อ
จะมาอีกวันนี้แล้ว
เอาปูน เอาปูนขึ้นก่อน ขึ้นไว้
วันนี้สองฝานี่พี่น้อง วันนี้หลายคนนะเปิดตัวนั้นก็ ใช้และใช้สิเบิดแล้วพี่น้อง ในมือละสองฝาสองฝาก็เริ่มมอแล้วพี่น้องเนาะ เริ่มมอเริ่มเห็นผลแล้วคือว่าได้พี่น้องเนาะเฮ็ดไปเฮ็ดไปมัน นั่นก็มีแต่ คนหยุดแล้วก็คนเจ็บคนไอ ไข้เป็นหยังมันก็ เริ่มห่วยถดถอยไปนำพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ ว่าแหละนี่ แล้วแหละทางใน เนี่ยเบิดคู่ห้องแล้วทางในพี่น้องเนาะ เรือแบบว่าทาง นี่ซื้อบัดนี้พี่น้องเนาะ เนาะทางยังไงซื่อพี่น้องเนาะ ตึ
แล้วเขาเปลี่ยนให้แต่ใจยังอยู่ เปลี่ยนกัน
เรือพายนี่พี่น้อง แต่มื้ออื่น อื่นมาสองผานี้ มื้อฮื้อสองผานี้ถ้าเป็นเฮ็ดตัวนั้นแล้ว ทางนั้นแล้ว มื้อนี้เนาะ มื้ออื่นมื้อฮื้อมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ น่าจะสำเร็จพี่น้องเนาะถ้ามาบ่ติดขัดหยัง เฮือนน้องถ้วยทองเนาะเพียงเนาะ ว่าโตเฮามุงหลังคาปั๊มน้ำปั๊มหยังเฮือนน้องน้องจ้อยนี่คือว่าแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮือนน้องถ้วยทองต่อวันนี้พี่น้องเอ้ย แล้วในไลก็ พิจารณาไปนำกันพี่น้องเนาะ FC เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะเพียงเนาะ แต่ว่าคานมันบ่อยากละเอียดปานใดก็มันอาจสิช้าแน่เพื่อเพิ่นสิเจาะคานเจาะหยังเพราะว่าไม้ เก็บไม้เรือจากเฮือนน้องจ้อยเฮือนน้องดามาโบกมา เทคานนี่มันก็สิอันนั้นแน่พี่น้องเนาะ
อยากเป็นเนาะ
เป็นไข่ มันอยู่ดีๆเลยว่าโอ้ยเป็นไข่เนี่ยคนอยู่สบายเลย นอนเลย มันเช็ดไปเลยเด้อ
เฮ็ดไปพี่น้องเนาะ จังไรก็เนาะ ตัวนี้เป็นกระเบื้องที่เรือเฮือนนั้น น้องสลาฮะเครื่องเพิ่นว่าเครื่องเพิ่นเก็บมาพี่เนาะไว้พี่ อยากใช้อยากเฮ็ด มาแถวนี้ยังอัน นั้นอยู่พี่น้องเนาะเป็นเครื่องเป็นของแบบ ไว้นั่นเนาะ แต่ว่าอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย เป็นชานนางแป้นของน้องๆแต่ละหลังนี่แหละเนาะ เบิ่งชมไปนำกัน เฮ็ดแบบไรไปแบบถึงจุดไหล
เป็นตามเรายากและย่านคนเฮา ย่านให้
บุญมากับ บ่ยังว่า ตาคนจะได้เป็นไข่แล้วตาคนก็ไปกับมาน มื้อเช้าได้ไปโรงหมอเด้เช้า
ฮะ
บุญมา
ไปโรงหมอ
โอ้ย
อ่านบ่อยู่
ไข่เป็นแห้งเลยเด้ ตาคนมาแล้วแหละ
ชามานำช่วงนี้ มันไข่ตัวนี้น่ะมันแพร่เชื้อไวมันอยากไปติดคนไว ไข่สายพันธุ์ใหม่ คำได้เข้าเฮือนได้แต่อยากเบิดเฮือนนู้นได้
อันนี้ก็จะ ยังทันเบิดเลย ก็บ่สูงเริ่มแล้วเด้ ยังอยู่สองสามคนยังทันเป็นเพื่อนเฮา
เริ่มทยอยออกแล้ว
ฮะ
เขาบ่อยากเป็นก็ตากได้
ยังมา
แก้วเราผ่านแล้วเรามือเราเป็นอะไรก็แต่มือกินดองผู้
เขาบ่อยากได้
ผ่านแล้วคือว่ารอดไปนะ จะเป็นก่อนหมู่อะ
ชอบบ้านไหน ในการชอบไว้ได้เหรอเนาะ บ่ยอมเป็นนะเนาะบ่อยากได้เนาะ
ช่างชีก็บ่แม่นเป็นนะบ่คือแต่มื้อนั้นคือว่าเจ็บหัวเจ็บหัวอยู่ก็แต่อัน
เป็นแล้วเป็นแล้ว
ช่วงอะเนาะผ่านแล้ว
วิทย์เลย
<laughs> วิทย์แล้วช่างชีก็วิทย์แล้ว
ยังอยู่ในเฮาก็นี่เนาะ ภายนอกเราสิคนนั้น เราลูกคู่ก่อน
แดดและสิไลแดดทางนี้บัดนี้เนาะ
เออ เนี่ยน่าสิไหล
ได้หาก็
ไล่ก็คล้ายอยู่คำว่าเฮาแล้วตั้งเทิงเนี่ยเฮาลงมาลุ่มนี่เนาะ มันต่ำ
ผมตั้งแต่เช้าหน่อย
มันต่ำมันหยังแหละ นั่นอยู่บัด
ผมตั้งแต่เช้า
เพราะว่า เฮาอยู่สูงเนี่ยมันแหมกับหลังคาอีกได้เฮาอยู่สูง มันแหมกับจังกะสีอีกได้
นี่แหละ
เฮาลงมาต่ำนะยืนอยู่ลุ่มพี่คล้ายอยู่ มื้ออื่นมาเฮ็ดตัวนี้สินั่นอยู่ดอกบัด
จะสิมังแล้วมันก่อน
ปูแล้วเบิดแล้ว
เออปูนเบิด
ยังสามถุง
อืม
ยังอันนึงกับซองกับยังคนเดียว เบิดแล้วหมื่นยังบ่ได้ดอก
เนาะยังชามทงก็เฮ็ดมื้อนี้ก็เบิดแล้ว
แต่บ่มีงบพักก่อน
ได้พักผ่อนนะ ได้พักผ่อนช่างสีก็โตนงานแล้วบัด บ่ได้ต่อเนื่องเนาะ
เออ
<laughs> เออ
เออจางสีพักผ่อนมันยันไปไข่แล้วมันอยู่ในห่ม
นอนเพื่อไข่เลย
โทรสั่งละ ไอเวียดเอามาแน่ว่ะ อันจะทองโทรสั่งไอเวียด
สิบซอก
มาสิชอบ
แล้วกระจาย
ที่นี่เด้อ
ดาว
เซ็นดิ
พี่นะ
ดาวไว้บ่
ขึ้นไว้ขึ้นไว้
เออเอาซำไรตัวแล้วเรา
ที่ตะบุสั่งอ่ะ
แม่นนั่นแหละ
ดาวดาวเจ้าเจ้าจะสอบแล้ว
อืม
ดาวก็ให้
ไอ้อะไร
มาไปจึงเขาลงไปหล่อเราเนี่ย เข้าไปหาเราเราเอาน้ำมาให้
อีกจักปีหน้าปีฮื้อลูกเราเรียนจบมันก็มาเปิดห้านอยู่ใกล้เฮือนเจ้าอีก <laughs> เราซื้อดินน้ำมันเลย
แล้วซื้อดินเลย
ดินมันก็ขามเนี่ย ความกันบุเขาอย่าง
เราว่าสิเปิดห้านให้ลูกเราเราบอก บ่ได้เล่นลงไปพุ่นนะบัด
มันก็
มันบ่จะเขียนเจ้าเป็นนายเราอยู่คันอ่านได้เขียนเป็นค้าขายได้
อันใด
ว่าเวียดมันอ่านได้เขียนเป็นมันอันนั้น มันเฮ็ดกิจการให้ลูกโลดลูกให้เต้าเนาะ
แม่นแหละ เก่งไงวิชาลูกเราเฮ็ดเวียกตามเฮาเห็นกันเนาะเป็นผู้หญิงก็ว่าเตอเห็นเขาขนาดอยู่วังเฮือนเขาเองอ่ะเขาย่อดินบอกดินบอกเขาเฮ็ดนะ เป็นธรรมดา เออกบห้องเลย
ตอนเราบ่ทันซื้อ รถตัก ส่วนขึ้นเพราะว่าเราใช้กรรมกรตัก เฮ็ดแต่ลูกเราตัก
เออ
ช้อนและปุ๊บห่อ
อืม
อยู่ใช้จ้ะวะกบนี่ นี่นะอยู่กระสอบนี่นะ
นี่
เออ
พยางนี่
เออ
เพิ่งเด้อ
พยางนี่แหละ
ว่าที่อยู่ใกล้
อยู่นี่แหละก็ว่า
แต่ก็อยู่ก่อน
อยู่ห้องใช่ไหม
ขอนนะมึง
เกินแถวนี้บ่แม่นนะผู้ อยู่นี่มุงนี่ เสียงกบพี่น้อง นี่ บ่แม่นพุ่นล็อกนี่อยู่พี่ อยู่พงมุง
นี่ก่อนนี่
ฮะ แถว อยู่
มีหูแถวนั้นแหละเนาะ
นางเทื่อก็แบบว่าอันนั้นได้
มาได้งูเห่า
แม่นบ่ฮูน่ะ ฮูบ่อน
เออ
แม่นบ่
ฮูเลย บ่แม่นเราฮูกบนี่ฮูน้อยๆนี่
เอ้ามันอั้นบ่
เดี๋ยวว่างูเห่า ขี้เกียจงูเห่าพูดออกมาเลยนะ
ว่าดอกงูเห่าสิฮ้องคือกบแท้
คือได
ฮะ
คือได
งูเห่าเป็นได
งูเห่าฮ้องคือกบเลย
บ่ เฮา บ่เคยได้ยินจัก เฮาบ่เคยได้ยินจักเทื่อใด แม่นบ่
ก๊อบๆๆๆเลย
บ่ย่านขี้ดินอันนี้เฮาลดดุดนี่ดุดถมหูมันแน่เนาะ มันน่ะฮ้องมันบ่ได้ตายได้กบมันอยู่ นะ
ปูนบ่
บ่ต้องดานบ่ได้นะ นั่งก่อน ให้ข้าวแห้งก็สิแต่ง เล่งก่อนอย่าสิดื้อ
มาตื่มน้ำอีกเด้อทุกคนนะ ตื่มน้ำปูน เก่งที่นี่ไป
ว่าได้จะ ตั้งน้ำกอกเลย
ได้นี่บ่ หรือว่าจะได้คู่
จะได้ปูรถ
ตีใหม่เฮ็ดให้มันสิแล้วๆจักหน่อย
โอ้ว่าดึงเงี้ยว
ยังคิดฮอดบ้านหลงแง้วอยู่บ่สร้างสี <laughs> เงียบเนาะบ้านดงแง้วปีนี้เนาะช่างสีเนาะ
เป็นมีคนแค่สองคนบ้านดงแง้ว
สองคนนี่บ่
สองคนเพิ่นแหละ
เอออยู่บ้านดงแง้วว่าชองบ่ตะกี้นี่
โย่
โอ้
เฮ็ดงานแล้วได้
<laughs>
โดนเติบอยู่ได้กลับมา
เนาะ
ที่เฮาเฮ็ดเฮือนแล้วก็ยังบ่เมื่อนำที่เฮาบ่ได้
เนาะ ไปเฮ็ดเฮือนน่ะบ่ยอมมานำอีกดิ
เฮือนเมียก็บ่เมื่อ
ติดค้างไว้เลยบ่
เฮือนเนาะ
ฮะ
บ่แล้วเฮ็ดเฮือนบ่แล้ว
ยังบ่แล้วฮะ
ที่เฮาจนแล้วช่องหลังยังบ่จบเจ้ายังบ่แล้ว ยังยืนกระเป๋า
โอ้ยบ่โอ้ย
เงินอย่าแล้วไปมันบ่เลย
แยกย้ายเลยบัดนี้เนาะ
ง่ายแล้ว โอ้เว้ากันบ่ลงรอยตัวกันอีก ไปมัน นี่แหละคู่ชีวิตเนาะ
โอ้กะลองแพงบ่บ้านดงมะแงวนี่เนาะคือว่า บ่มีไผติดกับแท้
ไปที่น้อยเด้อ
ฮะ
ตักไปที่น้อย
เอาก็ตักที่คู่แล้วคู่อยู่เทิงจังนั้นน่ะ
สอง
มา เลยว่าง
ว่างเด้อ
มา
บัดที่ได้คือช่างพุทธออกมาไล่ผู้ช่วยแล้วเรายังแต่เราผู้เดียวสามหนุ่มจุเพิ่นเนาะ
นี่
<laughs> ตะกี้ไปนำกันสามบ่ สามได้บ่เนาะ
ตัวห้างมาเดือนนี้
ว่าเสน่ห์ทีมงานของบ่เตียง
<laughs>
สามหนุ่ม ว่ามาเสน่ห์ ทีมงานของบ่เตียงท้อง พี่นาก่อน ออกไปทั่วเขตเหนือ
การ อยาก
ว่าสุบนจะไปเขตเหนือบ่
ไป
เราบ่เมื่อนะพา
ไปแถววิโลกวิละ
เออ
เอาเพิ่นสุบนไปทั่วแล้ว
พอแห้งนะไปถิ่มไว้ไกลแห้งพอแห้งเนาะแห้งบ่อยากมาง่าย
ไปพูดเลยบ่เมื่อค่อยบ่
หาไปแถว ตอนนี้ นักฟอกนักเขตเนี่ย
ถิ่มป้าไปแถวน่ะเนาะ
ติดป้าแถวนั้น
อืม
กันได้แถว
ปากใจโลด
<laughs> มันจังบ่อยากมาง่ายบ่
มีปลาไก่มันยักทางมาเนาะ
โอ้เดี๋ยวจะไปหางานให้ไกลๆปีหน้านี่ ให้ลุงแก้วเอาไปปะ ไว้
แถวทางเหนือคักเด้
คักบ่
คักแล้ว
โอ้
จับอึ่งแถวนั้นน่ะ
<laughs> ฝนตกแม่นคล้องกินอึ่งน้ำรถเนาะ
ไปกัน
ใครอยู่ได้แบบน่ะ
ลงทางมาบ่ได้
<laughs>
ลงทางมา
ยอดมาตรงนี้จะลงทางมา
เนาะ
ลงทางมา
ไปแต่จุดโน้นไฟเนาะ
โอ้ไปทางนี้เองคักทางนี้ พี่น้องเอ้ย เนาะก็ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะกับเพิ่นยังโบกอยู่แล้วเฮาสิเข้ามาอัปเดตเบิ่งอีกเทื่อนึงในการโบกการสาบมื้อนี้ก็มีแต่ น้องแก้วน้องสะทองช่างสีช่างผู้นึงอีกผู้เวียงไปจักชื่อเพิ่นคลิปนี้ก็ลำลาไปแล้วอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยสิ ได้ขึ้นเพื่อนบอกปีนี้จังว่าเนาะพี่น้องเนาะเขาเพิ่นอัดประตูประตางแล้วนี่ คือยันเพิ่นขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อนน้องเสือทอง เขาเพิ่นมีประตูประตาง คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละถ้าว่าผิดพลาดอันใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลาย ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ